ตัวเจตสิก
ไม่ไอ้นั้นเข้าใจก็คือในบริบทที่เรามีชีวิตอยู่นี่เข้าใจว่าสัญญามันทำงานคือ
ซึ่งการกลไก อืมอืม
ในทีนี้เมื่อตุยเมื่อตายไปแล้วอย่างเงี้ยหรือว่าเมื่อสืบต่อไปหรือว่าเมื่ออดีตชาติอย่างเงี้ยแล้วบางทีบางคนจำชาติที่แล้วได้อย่างเงี้ย หรือว่าบุญบาปที่มันส่งผลนี่เป็นวิบากไปอย่างเงี้ยมันไปเก็บไว้ตรงไหนมันส่งไปยังไงมันเก็บไว้ที่จิตเหรอแสดงว่าจิตมันก็มีหน้าที่เก็บด้วยดิหรือว่าไงอย่างเงี้ย
เออ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเป็นความน่าสงสัย และมีคนพยายามจะถามอยากจะรู้กันเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องที่หยาบๆที่เราได้ยินบ่อยๆ อย่างเช่นว่าพระพุทธเจ้าระลึกชาติได้ นับไม่ได้นับไม่ถ้วนเนาะอย่างนี้เป็นต้น แล้วเราก็มาถามว่า ถามสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระพุทธเจ้าระลึกชาติได้นับไม่ถ้วนล่ะ ทำไมพระองค์เก็บรายละเอียดในอดีตชาตินับไม่ถ้วน มาบอกกล่าวเล่าให้เราฟังได้ในชาดกใช่ไหม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมันมาได้ยังไงอ๋อ ตรงเนี้ยสำคัญ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนลึกซึ้งถ้าเราสงสัยถ้าเราไม่ปฏิบัติและไม่มีพลังอำนาจความสามารถอย่างที่พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันตเจ้าทั้งหลายท่าน มีอติตังสยานอนาคตังสยานอะไรเหล่านี้ เราจะไม่เข้าใจหรอกพยายามอธิบายยังไงก็อธิบายไม่ออกหรอกยิ่งทำไม่ได้ก็ยิ่งอธิบายไม่ออก เราก็จะอธิบายไปตามตัวหนังสือตรรกะอะไรต่างๆแต่กระบวนการนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์เนาะมันเป็นสืบเนื่องสืบทอดกัน มันจะบันทึกไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ ถ้าในภาษาที่เราเข้าใจก็คือบันทึกไว้ในสัญญาแต่จิตที่ล่องลอยข้ามภพข้ามชาติไปเนี่ยมันมีสัญญาติดไปด้วยหรือเนี่ยเราก็อาจจะสงสัยต่อไปใช่ไหมล่ะ อันนี้ผมก็ตอบได้ไม่ชัดเจนหรอกแต่เอาหลักฐานที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นตัวอย่างที่สำคัญ พระพุทธเจ้าทำไมระลึกชาติได้ นับไม่ถ้วนอยากระลึกได้แค่ไหนก็ได้หมดนะและท่านเอาข้อมูลเหล่านั้นเก็บไว้ที่ไหนและท่านไประลึกเอามันมาได้จากที่ไหน อันนี้เป็นเรื่องละเอียด นะต้องศึกษากันแล้วต้องทำ ต้องฝึกฝนกันดูให้มันได้นะแต่ถ้าเราคิดถึง ในความเป็นคนของเราปัจจุบันเนี่ย อดีตเมื่อเราอายุ3 ขวบ5 ขวบ7 ขวบเนี่ย เราระลึกได้หมดใช่ไหม แล้วมันเก็บไว้ที่ไหนแล้วก็มีคำตอบว่าเก็บไว้ในสัญญาคือความจำหมาย เพราะฉะนั้นอดีตชาติที่ข้ามมาแล้วเนี่ยตายแล้วมาเกิดใหม่เนี่ยมันเก็บไว้ที่ไหน ก็ฟังดูแล้วมันก็จะเก็บไว้ในสัญญานั่นแหละ ในตัวบันทึกนั่นแหละ นะ แต่มันเป็นบันทึกที่ อาจจะ อยู่ในอดีตแล้วไปค้นเอา หรือมันติดอยู่ในสัญญาปัจจุบันแล้วค้นเอาใน สัญญาปัจจุบัน ก็ได้นะ แต่ผมเรียนวิชาหมอดูมาเนี่ย การสืบค้นอดีตข้ามภพข้ามชาติเนี่ยเราสืบจากปัจจุบัน ดูจากพฤติกรรมปัจจุบัน อย่างเช่นคนคนเนี้ยปัจจุบันมีนิสัยโกรธง่าย หายเร็วอะไรทำนองเนี้ย แสดงว่าอดีตชาติเนี่ยเขาก็สะสมนิสัยอันนี้ไว้ แสดงว่าชาติก่อนเนี่ยเขาก็จะเป็นคนลักษณะอย่างนี้ ชาตินี้ กรรมอันนั้นวิบากอันนั้นจึงส่งผลมาให้มาปรากฏต่อเนื่องในชาตินี้อีกเป็นสันตติ เป็นคนขี้โกรธโกรธง่ายหายเร็ว อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นวิชาหมอดูเนาะ เป็นตรรกะเป็นความอนุมานเอาแต่ถ้ากฎแห่งกรรมมันก็เป็นไปตามนั้น ใครมีนิสัยมักโกรธมาแต่อดีตชาติชาตินี้มันก็มักโกรธเหมือนเดิมเนาะ การตายนี่มันเป็นเพียงแค่การเหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้า นะเปลี่ยนภพชาติเนี่ยเหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าตัวเก่าแล้วมาใส่ตัวใหม่เท่านั้นเองใช่ไหมล่ะ จากภพสัตว์เดรัจฉานมาเป็นภพมนุษย์ ก็เหมือนเปลี่ยน ชุดไอ้หม้อห้อมมาเป็นชุดยีนเป็นชุดยีนอะไรแค่นั้นเอง เนาะจิตเนี่ย มันไม่ตายสำหรับจิตปุถุชนเนี่ย นะ มันสืบต่อสืบต่อสืบต่อไปในภพต่างๆ31ภพภูมิไม่รู้จบ นะ อันนี้เป็นกลไกที่ละเอียดอ่อนที่จะเอามาอธิบายกันง่ายๆไม่ได้แล้วพยายามจะถามใครแล้วให้มันรู้ปิ้งขึ้นมา มันยากมากเนาะ มันยากมาก เพราะฉะนั้นเราก็ฟังหูไว้หูไว้อย่างนั้นอ่ะแต่ประเด็นเหล่านี้ถ้าเราสงสัยเราจะเสียเวลาทำงาน ของชาวพุทธ งานของชาวพุทธมีแค่ กำหนดรู้ทุกข์เพื่อให้เห็นสมุทัยแล้วละสมุทัย งานชาวพุทธมีแค่นี้นะแม่ทองพูน ทองเลื่อน งานชาวพุทธมีแค่นี้นะ ให้กำหนดรู้ทุกข์ตลอดเวลา แล้วก็ให้เห็นสมุทัยเมื่อเห็นสมุทัยแล้วก็ละสมุทัยให้ได้ มีงานสองอย่างแค่นี้ ถ้าทำได้ก็จบละ เป็นชาวพุทธโดยสมบูรณ์ละ ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นไม่ต้องไปรู้ภพชาติอดีตอนาคตไม่ต้องเพ่งญาณเพ่งฌาน ไม่ต้องไปเรียนพระไตรปิฎก 84,000 หรือ 21,000 พระธรรมขันธ์ให้ครบซะก่อนแล้วถึงจะบรรลุมรรคผลนิพพานไม่ใช่ งานชาวพุทธง่ายมาก นะ ทำตามอริยสัจสี่เนี่ยพระเจ้าสอนชัด ทุกข์พึงกำหนดรู้กำหนดรู้เพื่ออะไรเพื่อให้เห็นสมุทัยคือเหตุทุกข์ เมื่อเห็นสมุทัยแล้วทำอะไรสมุทัยควรละนะ นิโรธทำให้แจ้ง นิโรธเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันถ้าละสมุทัยได้นิโรธมันก็เกิด มรรคก็คือการเพียรกำหนดรู้ทุกข์เพื่อละสมุทัยนั่นก็คือมรรค จำง่ายๆแค่นี้นะแม่ทองเลื่อน ไม่ต้องเอามาก ถ้าเอามากความรู้ท่วมหัวจะเอาตัวไม่รอด70กว่าแล้วมรรคผลนิพพานเป็นยังไงยังไม่รู้จักเลย ประตูอบายยังปิดไม่ได้เลยเนี่ยเสียโอกาสมากใช่ไหม ทุกคนในห้องนี้ก็เหมือนกัน ฟังธรรมสนทนาธรรมกันทุกวัน แต่ประตูอบายยังปิดไม่ได้เนี่ยเสียชาติเกิดมากเลยนะ ใช่ไหมล่ะ วีระที่พูดนี่ พูดแล้วถ้าใครหลายคนอาจจะนึกถามมาแล้ววีระ ปิดประตูอบายได้หรือยังเนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้ขึ้นมาอีกใช่ไหมล่ะอันนี้เรื่องใครเรื่องมันเนาะ แต่ของขวัญปีใหม่ปีนี้ที่ผมมอบให้นั่นน่ะ ลองไปอ่านให้ดีพิจารณาให้ลึกซึ้ง แล้วจะรู้เองว่าวีระเป็นยังไง ทำหน้าที่ชาวพุทธ มั่นคงแน่วแน่ ต่อการทำหน้าที่ของชาวพุทธมากมากเพียงไรเนาะ อยากสารภาพความจริงเลยว่า70 กว่าปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำมากมาย แต่เมษาที่ผ่านมามันจะตายจริงๆ <laughs> จากเมษามาถึงธันวาเนี่ย โอ้ยมันเอาจริงเอาจัง บอกว่าเอาจริงเอาจังนะในความรู้สึก แต่มันได้แค่วันละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงชั่วโมงกว่า24 ชั่วโมงได้2 ชั่วโมงนั้นมันชั่วมากขี้เกียจมากใช่ไหม24 ชั่วโมงมันต้องได้สัก8 ชั่วโมง12 ชั่วโมง ที่จะทุ่มเทให้กับการกำหนดรู้ทุกข์เพื่อละสมุทัย แต่ไม่ได้ มันก็หัวเราะตัวเองอยู่นะตอนเนี้ย ที่ทำได้ แล้วก็รู้สึกปลื้มใจคือว่า วันละ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่า นี่ทำได้เป็นปกติละ ตลอดเวลา 7-8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เนี่ยที่เรารู้นี่ก็ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้เลยงานเอาแค่นี้รู้แค่นี้ก็พอแล้วคุณวินัย เพราะพระเจ้าสอนชัดเจนในวันแรกเลยว่า กำหนดรู้ทุกข์เพื่อละสมุทัย นั่นคือการเจริญมรรค นิโรธไม่ต้องสนใจ ถ้าคุณละสมุทัยได้คุณก็จะได้นิโรธหรือนิพพาน เนี่ยสั้นๆแค่นี้ นี่การกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัย นะหรือการเจริญมรรคเนี่ย วิธีที่มาตรฐานที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุดมีประสิทธิภาพสูงสุดคือสติปัฏฐานสี่ที่พระเจ้าทรงสอน แต่สติปัฏฐานสี่เนี่ยผมพิสูจน์มาแล้วเนี่ย สติปัฏฐานสี่วัตถุประสงค์สูงสุดก็คือ อยู่เฉยนั่นแหละ ถ้าใครเฉยได้ต่อนิวรณ์ห้าเฉยได้ต่อผัสสะของทวารทั้งหก มันมากระทบแล้วไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นนั่นแหละคือสำเร็จ วิชาสติปัฏฐานสี่ เห็นไหม เนี่ยมันง่ายๆแค่นี้ถ้าปฏิบัติแล้วนะ ถ้าไม่ได้ปฏิบัติโอ้โหสติปัฏฐานนี่สูงส่งเหมาะกับคนมีปัญญาเท่านั้น เป็นเรื่องยาก โอ้มาแล้วเหรอ หลานสาวมาน้องสาวมา ทุกคนคุยกันต่อไปก่อนเดี๋ยวมาต่อนะครับ ผมไปรับหลานสาว